สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่ง ตุลา ห้าสี่ นะครับ โจทย์กำหนดให้ r เท่ากับเซตของ x y ที่เป็นสมาชิกของจำนวนจริงคาร์ทีเชียนกับจำนวนจริง โดยที่ y เท่ากับหนึ่งลบหนึ่งส่วน square root ห้าลบ absolute สามลบ x เมื่อ r แทนเซตของจำนวนจริง โดเมนของความสัมพันธ์คือเซตในข้อใดต่อไปนี้ เขาถามหาโดเมนนะครับ โดยปกติโดเมนก็คือการจัดให้เป็น y เท่ากับ y เท่ากับ แล้วหาข้อจำกัดต่างๆ ซึ่งในข้อนี้ครับ จากสิ่งที่โจทย์ให้มามันเป็น y เท่ากับอยู่แล้ว เงื่อนไขต่างๆจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือเงื่อนไขภายใต้ root ตัวที่อยู่ภายใต้ root เนี่ยต้องมากกว่า หรือเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ เงื่อนไขที่สองคือเงื่อนไขของเรื่องเศษส่วนนะครับ ตัวส่วนเนี่ยมันจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ป่ะครับ ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์เอาสองเงื่อนไขนี้มารวมกันเนี่ย นั่นหมายความว่าจริงๆตัวนี้การที่มันไม่เท่ากับศูนย์แต่ตัวนี้มันมากกว่าหรือเท่ากับเนี่ย เราสามารถเอาตัวนี้มาแก้ไขให้กลายเป็นห้าลบ absolute สามลบ x มากกว่าศูนย์เฉยๆได้ ก็เหมือนกับแก้ไปพร้อมกันนะครับ เพราะอันนึงมันไม่เท่ากับ แต่อันนึงมันมากกว่าเท่ากับ แต่มันและกันอยู่ ทีนี้พี่แบงค์เลือกที่จะแก้โดยการที่ <coughs> ใช้การแก้อสมการธรรมดานะครับ ของเรื่อง absolute ย้ายออกมาเป็นอย่างนี้ ปกติเราถนัดที่จะเอา absolute ไว้ข้างซ้ายนะครับ เลยวางให้มันเป็นรูปร่างอย่างนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ยังจำได้อยู่ไหมครับว่าตัวสามลบ x เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็น absolute x ลบสามได้ จากนิยามเอ่อจากสูตรตัวนี้ a ลบ b มีค่าเท่ากับ absolute b ลบ a โอเคนะครับ แล้วทีนี้เวลาการแก้ไขการแก้อสมการของถ้าหากว่ามันน้อยกว่า a แบบนี้ เราจะเปิดอสมการโดยที่น้อยกว่า a มากกว่าลบ a เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่แบงค์สามารถทำต่อกลายเป็น x ลบสามน้อยกว่าห้าแต่มากกว่าลบห้าเอาลบสามบวกตลอด ตัวนี้ก็คือบวกสามตัวนี้ก็เลยกลายเป็นห้าบวกสามตัวนี้ก็เลยกลายเป็นลบสองน้อยกว่า x มากกว่าเออขอโทษครับลบสองแล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็ x แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่าแปดดังนั้นในข้อนี้นะครับ x ที่เกิดขึ้นได้ก็เลยต้องอยู่ในช่วงลบสองถึงแปดตอบช้อยหนึ่งครับ ข้อนี้เป็นข้อง่ายๆอย่างหนึ่งนะของข้อสอบแพทนะครับ ในการหาโดเมนแค่หาข้อจำกัดให้ได้ แล้วก็รวมข้อจำกัดให้เป็น โอเคนะครับ